เสื้อผ้าสำหรับสาวหุ่นแอปเปิลเหรอ หุ่นแอปเปิลเนี่ยสะโพกใหญ่ หน้าอกก็ใหญ่ไม่น่ายากนะ สาวหุ่นเนี้ย เป็นคนตัวหนาดูเหมือนไม่มีเอว ง่ายๆเลยน่าจะ balance ไหล่อกสะโพกให้พอๆกัน มาดูเรื่องที่ควรหลีกเลี่ยงกันก่อน คอเต่าคอปิดนี่คือห้ามเลย มันจะยิ่งทำให้ดูตัน เพราะว่าเราเป็น คือคนหุ่นแอปเปิลเนี่ยต้องทำความเข้าใจก่อนว่า เป็นคนที่ตัวหนาหุ่นหนา ก็คือเหมือนไม่มีเอวใช่ปะถ้าเราใส่ปิดคอ ใส่เป็นคอเต่าคอสูงอย่างเงี้ย มันก็จะดูแบบไม่มีพื้นที่เลย เสื้อแขนฟิตเนี่ยหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงเลย หลีกเลี่ยงเสื้อ crop แล้วก็เสื้อเข้ารูปด้วย กางเกงทำงาน กางเกงยีน กางเกงขาสั้น กระโปรงสั้นกระโปรงยาว หลีกเลี่ยงเอวสูง หลีกเลี่ยง skinny ด้วยก็ดีอ้อแล้วก็กระโปรงเนี่ยอย่าใส่เป็นระบายชั้นเด็ดขาด เพราะว่าสะโพกเราใหญ่อยู่แล้ว ถ้าเราใส่เป็นระบายชั้นเนี่ย มันจะยิ่งเสริมให้ดูใหญ่ยิ่งขึ้น จัมสูทเนี่ยก็ห้ามใส่รัดรูปนะ ไม่ใส่รัดรูปอะดีสุด ใส่แบบหลวมๆ oversize สบายตัว แจ็คเก็ตหรือว่าโค้ทเนี่ยก็คือแนะนำห้ามใส่เป็นมีเข็มขัดคาดเอวเด็ดขาด ถ้าโค้ทหรือว่าแจ็คเก็ตเนี่ยถ้าใส่เป็นตัวยาวคลุมสะโพกอะจะทำให้เราดูสูงลำตัวดูยาวขึ้น ดูผอมลง เดี๋ยวมาดูตัวอย่างชุดหลาย ๆ ชุดเลย เตรียมไว้ให้ละ สาวๆ เห็นไหมว่าหุ่นแอปเปิลเนี่ย match ง่ายมากๆเลย แล้วก็มีเสื้อผ้าที่หลากหลายมากที่เอามาให้ match ที่เอามาให้ดูเนาะ เอาเป็นว่าหมดปัญหาของการเลือกใส่เสื้อผ้าได้แล้วนะสาวๆหุ่นนี้ ใส่ได้หลายอย่างหลายแบบมากๆเลย เนี่ยมีแบบหลาย ๆ แบบเลยมาให้ดูสาวๆ เลือกใส่เลือก match ให้สนุกนะคะ